ครับสำหรับความเจ็บปวดที่เกิดจากเครื่องมือจัดฟันใสกับจัดฟันเหล็กเนี่ยครับเราก็จะแยกเป็นสองประเด็นด้วยกันก็คือในประเด็นแรกเนี่ยในเรื่องของตัวเครื่องมือเองเนี่ยอะไรที่ทำให้เกิดการระคายเคืองได้มากกว่ากันแน่นอนครับส่วนใหญ่ก็จะเจอว่าในเหล็กเนี่ยจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุช่องปากเนี่ยได้มากกว่าการจัดฟันแบบใส แล้วในแง่ของว่าถ้าเรามีการขยับเคลื่อนฟันแล้วเนี่ยเหล็กจะเจ็บปวดมากกว่าหรือน้อยกว่าการจัดฟันแบบใส อันนี้เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยครับจะพบว่าการจัดฟันแบบใสเนี่ยมักจะให้ความเจ็บปวดที่อยู่ในระดับที่น้อยกว่าเพราะว่า เนื่องจากเทคโนโลยีที่เรามีนะครับเราจะสามารถคำนวณได้ว่าเอ๊ะฟันตัวนี้เนี่ยสามารถเคลื่อนไปเนี่ยได้ประมาณแค่ไหนแล้วเราก็จะมีการซอยย่อยในการที่ว่าฟันซี่นี้ step นี้เราจะให้เคลื่อนเพียงแค่นี้นิดเดียวทีละหน่อยทีละหน่อยเงี้ยครับเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการบิดขยับฟันเนี่ยก็เลยจะน้อยกว่าเหล็กส่วนในส่วนของเหล็กเองเนี่ยครับ เสมือนหนึ่งว่าเป็นการชักเขย่อไปมาครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดึงเบาๆก็จะไม่มีความเจ็บปวดมากแต่ถ้าเกิดว่าในบางลักษณะเองเนี่ยจะต้องใช้แรงที่เยอะตรงนั้นแหละครับที่จะเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาได้ สรุปก็คือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความเจ็บที่เกิดจากการระคายเคืองหรือว่าจากการเคลื่อนฟันเองก็ตามเนี่ยแบบใสมักจะมีความเจ็บปวดที่น้อยกว่าแบบเหล็กครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยสามารถส่งรูปเข้ามาประเมินก่อนได้ครับว่าเคสของเราเนี่ยเหมาะกับการจัดฟันใสหรือเปล่า